ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะจะรีวิวแท้ๆเออแล้วมากินยั่วกูด้วย
เออ ก็จะทำงานนะ มากินยั่วกูด้วย
ไปได้รีบรีบรีวิวแล้วไปรีบรีบกิน
ไป ไปสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูม Dcar อีกครั้งครับ แล้วก็ผม X เองครับผม
ผมมาครับ
วันนี้เราก็มาพร้อมกับ Honda Freed สองพันสิบสอง
อันนี้
หน้า facelift มาอ่า
อ่า facelift มา
เป็น minor ก็คือจะเปลี่ยนไฟกันชนกระจัง
กระจังใช่เป็นตัว
อ่า
Minor Change ปีสิบสามแล้วใช่ครับมาพร้อมกับล้อ
เป็นตัว minor ใช่แล้วครับ
พี อี สามเจ็ด
ได้ปะ เอาเปลี่ยนเป็นหอยเชลล์ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหอยเชลล์อะไรมึงขายกับกูก่อนดิ
หอยเชลล์อบเนย
แล้วก็มาพร้อมกับยางอบเนยอะไรล่ะเออ ยางแลนเซลใหม่ๆเลยแล้วปีสิบสองครับหูกระจกมันจะเป็นไฟเลี้ยว
เอา มันอ่า มันไม่ได้อยู่ที่แก้ม
อ่ามันไม่ใช่
มันจะเป็นหูช้าง
อ่าหูช้าง
ยังเป็นหูช้างอยู่
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ย
หูช้างเงี้ยเหรอ
มุกนี้มุกนี้เล่นไม่เคยขำเลย
ไม่ไม่ขำด้วยตอนนี้
เธอกลับบอกว่าอย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันครับว่าปีสองข้างหลังเป็นไงไป
อ่ะ ไปดูข้างหลัง ครับผม
โจซีนด้านหลังครับห้าสี่สามสองหนึ่ง
ครับแล้วก็มาถึง
แล้ว มาอยู่ที่ด้านหลัง
ด้านหลัง
เอา
อ้าว ไอ้แว่น
โอ้โหไอ้แว่น
โอ้โห
ก็รีบรีบถ่ายแล้วได้รีบรีบไปกินมาอยู่ที่ด้านท้ายครับปีสองพันสิบสองเอกลักษณ์ของมันก็จะเป็นไฟท้ายเนาะพี่เอ็กซ์
ไฟ ใช่แล้วครับ ก็คือมันจะเป็นออกเว้าๆหน่อยจะไม่ใช่ตัว
ใช่ครับ
C
ที่เราบัญญัติขึ้นมามันจะเป็นตัว E
ตัว E ตัว E ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตัว minor จริงๆ ก็จะคาดเอวก็จะอยู่ประมาณนี้
ยาวออกมานิดนึงเดี๋ยวเราดูด้านในกันครับว่ารถคันนี้มีชนไหม
ยาวหน่อย เป็นไงพี่มาร์ค
ไม่มีชนครับน็อตไม่มีขยับเลย
อย่างสวยโอ้โหไอ้เฮ้ย
แล้วก็ตาเก็บเอ้ย โอ้ มึงหิวแหละมึงรีบใช่ไหม
เอาจริงนะ
โอ้เออ
กูเริ่มอยากรู้ละว่าออฟฟิศ
เออ
Dcar เนี่ย ใครเป็นคนวางคิวงาน วางคิวงานให้กูถ่ายคลิปพวกเอาโต๊ะมานั่งแดกข้าว
พากูหิวไปด้วยเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับว่าคันนี้เป็นไงบ้างไป
ไปครับ
บีบแต่ซะหน่อยดิบีบบีบแต่ซะหน่อยบีบแต่ซะหน่อยโอเค
เอ๋นะ เอาสามชานะ
เอาสามชานะ เอาตรงนะเขาไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรหรอกมีแค่เราเขากินกันอย่างสบายใจรีบถ่ายดีกว่าเพื่อน
ครับผมแล้วก็มาอยู่กันห้องโดยสารตัวนี้ก็จะมาเป็นเบาะกำมะหยี่
ภายในรถ ข้อดีของเบาะกำมะหยี่ก็คือพอรถจอดตากแดดแล้วเราขึ้นรถมาเลยเนี่ยไม่ร้อนก้นนะครับภายในคันนี้สะอาดจัดอ่ะ
ครับ ไม่ยุ่ยไม่ยุ่ยด้วย
ไม่ยุ่ยด้วยแบบถ้าเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราทำความสะอาดเยอะๆเงี้ยริมๆเนี่ยมันจะเป็นขุยๆย่นๆใช่ครับ
อ่า อ่าให้ประมาณสักเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คอนโซลไม่มีลอกครับไม่มีบวมไม่มีด่างคันนี้มาพร้อมไมล์ที่น้อยมากๆอยู่ที่
อ่า
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โลแค่นั้น
รถปีสิบสอง
ใช่
ไมล์แสนสามสิบปีปีละหมื่นสาม
สิบปี หมื่นสามน้อยมาก
อ่าอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยที่ดีมากๆครับผม
ดีมากๆครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูหัวใจหลักตัวรถกันดีกว่าครับ
ดู รถคันนี้ ไป
ว่าเป็นยังไง
แล้วเราก็มาอยู่ในส่วนของไก่ย่างกันแล้วครับเฮ้ยไม่ใช่
ห้องเครื่อง
กูของกู
ของห้องเครื่องเออ
ตำข้าวโพดโคตรอร่อยเลยอะ
ส่วนต่อในตำข้าวโพดนะครับอะไรวะ
อะไร กู
ของเขาสิ
กินก็กินเงียบๆส
เออเงียบๆหิน่อยรถคันนี้นะครับไม่มีชน
เออไป
ปลากระพงสด
แน่นอน
ครับผม
มากเลย
หัวน็อตสดมากเฮ้ยอะไรล่ะพี่ โอ
กูห้มายถึงปลากระพงของกู
อ๋อ
เออก็เออ
เออหัวน็อตไม่มีขยับ
ครับผม
ครับผมเครื่อง แอลสิบห้า
แกะ
พวกอะไหล่หาง่ายแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วง
หาง่าย
ใช่เครื่องหวานหวานอะไรอยู่นะ โอ้ยรถสวยๆแบบนี้
ครับผม เสนอราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
ครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับเครดิตดีฟรีดาวใช้เงินออกรถนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาคุยกันครับผมถ้าอยากซื้อรถกับพี่เอ็กซ์เดี๋ยวเชิญพี่เอ็กซ์เลยครับ
ครับผมติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า หก เก้า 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 หก ได้เลยครับแล้วก็จะมีพี่ม้าครับผม
ครับผมเบอร์ ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ห้า แปด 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 ยินดีให้บริการครับผม
วันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวก่อนไม่ไหวแล้วเหมือนกันครับ
ไม่ไหวแล้วเหมือนกันไปครับ เอาเอายังอ่ะ
ไอโอ๊ตอะ เอาไปมา
กินไก่กันดีกว่าครับ
เว้ย
อือหือ
ครบเลยใจเอ็มใช้ได้ปะ นะ นะแสน ปลาสดไหมเยี่ยมเลยนี่เขามาจากร้านนี้ร้านส้มตำคุณแดงไก่ย่างนมสดอยู่สายหนึ่งฝากด้วยฮะขอบคุณครับขอบคุณผู้สนับสนุนโฆษณาแบบนี้เข้าได้นะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้เลยอยากลงโฆษณาแบบนี้ติดต่อมานะฮะขอขอขอตัวก่อนเพราะมันอร่อยมากจริงๆ